สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fat
แตงโม
Channel นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เรากำลังจะเดินทางไปคลอดลูกน้องซารังกันแล้วนะครับ
วันนี้เจอกันซารังนะคะไม่เชื่อหรอกอ่ะ ไม่เชื่อ
นี่กำลังเดินทางไปคลอดเองอ๋อแต่หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่ช่วยคุณมะม่วงขับรถใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมะม่วงเนี่ยเขาไม่ไว้ใจให้ผมขับครับ เพราะว่าเขาไม่มีประกันชื่อคนอื่นนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะไม่เป็นไม่ต้องหวังนะคะใกล้ใกล้ใกล้
<laughs> เขาก็เลยไม่ยอมให้ผมขับให้เลยอยู่เกาหลีนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษมากๆเลยเรากำลังเดินทางไปแล้วเราก็ต้องไปพักอยู่ที่นู่น
<laughs> ค่ะ อืม
หลายวันเลย เรียกได้ว่า
<laughs> กระเป๋าใหญ่มาก
เกือบ1 เดือนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชีวิตการคลอดลูกที่เกาหลีที่โรงพยาบาลนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นช่วงที่ปกติ เป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ
จริงๆแล้วตื่นเต้นบ้างแต่ว่ากลัวกว่าเพราะว่าไม่เคย surgery นี่ตรงนี้อ่ะ
ไม่เคยผ่าตัด
ไม่เคยใช่แล้วก็
ไม่เคยผ่าตัดที่ร่างกายเลย
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วโอ้จริงๆมีลูกเหรอข้างในมีลูกเหรอแบบนี้นะคะโอ้ขอบคุณนะคะตอนนี้ไม่แต่งหน้าด้วย <laughs> ก็เลยปิดเยอะค่ะ
เห มือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมสวยหรือไม่สวย
สวยนะครับหมายถึงว่าแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็สวยเหมือนกัน
อ่า โอเคคุณวันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ต้องถามไม่บอก
ทำไมอ่ะทำไมปกตินะวันนี้วันพิเศษนะ
เวอะ
<laughs>
เวอะน้ำลาย
โอเคโอเคสู้
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเลือกห้องกันนะครับว่าเราจะเอาห้องแบบไหนนะครับ แล้วคุณก็เลยเลือกแบบไหนครับ
อ๋อ แพงที่สุดค่ะ <laughs> เพราะว่าต้องสบายไงกินข้าวก็แพงแล้วก็ลุงก็แพงค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าไม่แพงมากแค่มีเดียม
ไม่แพงมากแค่แพงกว่าประมาณ 2-3 หมื่นวอนก็โอเคครับไม่เป็นไรเพื่อคุณเพื่อคุณต่อไปทำอะไรครับ
ค่ะ ไปข้างบนนะ <laughs> โอเค
โอเค ตัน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  ตันตันตัน เป็นคนท้องที่ต้องทำอะไรเองทุกอย่าง โอ้ ไม่มีบริการนะครับที่นี่เราต้องมาทำกันเอง ที่โรงพยาบาลวันนี้คนเยอะมากนะครับเนี่ย
ต่อไป คือเลือด
เช็คเลือด
เออ
นี่ที่โรงพยาบาลดูไม่มี service ให้คุณเลยนะ
ทำไม
ปกตินี่จะคลอดลูกมันต้องมาดูแลแล้ว
โอ้ โอบ้า อันเนี้ย ไม่ใช่นอนก่อน surgery ด้วยนะ
อ๋อไม่ได้มานอนก่อน
เออ อันนี้มาแป๊บเดียวแล้วก็
มาแล้วก็มา
นี่ได้เลย
คลอดลูกเลย
เออ
โอ้ง่ายๆเลยเนาะ
นี่ คนเกาหลีนี่แข็งแรงไง กินกิมจิไง
<laughs> อ๋อต้องกินกิมจิเยอะๆจะได้แข็งแรง
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวแว่นคุณอ่ะมันมีเลนส์หรือเปล่าเนี่ย
เออ อ๋ออ๋อมัน
เอ้า ไม่มีเลนส์เนี่ย นึกว่าใส่แว่นสายตาสั้น
อ่า
ไม่มีเลนส์แล้วใส่ทำไมอ่ะ
นี่ไม่แต่งหน้าไง
อ๋อไม่แต่งหน้า <laughs> อีกนานไหมอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่เคย
ไม่เคย
อ่าเขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วนี่ everything อ่ะจะเลือกคุณอ่ะนั่งตรงนี้รอก่อนโอเค
เสร็จ แล้ว โอ้คาจิบะ นี่นะครับก็เป็นห้องที่มะม่วงพักอยู่นะครับ เข้าไปดูกันดีกว่า แอน
เรียนแล้วเสร็จแล้วค่ะ
<laughs> คนป่วย โอ้ยพุดา
<laughs>
โอ้น่ารักจังเลยเหมือนอายุ18
ไอ้
อันนี้แล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อครับ
ตอน อ๋อต่อไปคือไป surgery ไง
อ๋อไปคลอดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Are you ready?
น่ากลัวค่ะ
กลัวเหรอ
เด้
คุณอยากแบบว่าหลับตื่นมาแล้วก็มีลูกเลยไหม
ไม่ได้ค่ะปกติช่วงนี้อะที่เกาหลีตื่นอยู่
อืม
แล้วก็ออกมาลูกใช่ไหมคะแล้วก็โชว์จีบกันก่อนแล้วก็
อืม อืม อ๋อต้องให้เจอกันก่อน
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวลูกจำหน้าแม่ไม่ได้
<laughs> แล้วก็ อ้าวเจ็บอ่ะซารังอ่ะอ๋อ แล้วก็เจอกันแล้วแล้วก็นี่ชิลใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ตื่นมาปุ๊บเจอกันสามี
ถ้าสามีไม่อยู่หายไปทำยังไง
ก็จะกรุนไง
จะโกรธเหรอ
ต้องไปไหนไปเที่ยวเหรอ โอ้โห
<laughs> สบายจังเลย
คุณแม่ โอ้ดี
ใช่
ดีมากค่ะจริงๆค่ะดี
คุณแม่ทุกคน
ใช่
เก่งมาก
เก่งมากค่ะ
มันเป็นความมหัศจรรย์นะครับ
สู้ๆสู้ๆนะคะ
เมื่อถึงเวลาทุกคนจะรู้เอง สู้ๆ
จุ๊บ
자, 여기 앉아 계시다 하세요.
อ่า
밖에.
나가 나가 อันเนี้ยต้องรอที่นี่
อืม
앉아 계시라고.
โอ้บายบายนะ
알았어.
อ๋อ
Good luck.
다시 만나요?
네.
아, 찌깐 찌깐이.
โอเค แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ต้องมานั่งรออยู่คนเดียวตรงนี้นะครับ เฮ้ย ทำยังไงดี เพราะว่า พูดภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะครับ เราต้องรอนานแค่ไหน เฮ้ย ตื่นเต้น แต่ว่าไปก็ตื่นเต้นมากเลย เฮ้ย ก็ เป็นห่วงเขาด้วยครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ น่าสงสารเขาไม่อยากให้เขาเจ็บ แล้วก็อยากให้การคลอดลูก ราบรื่นด้วยดี แล้วก็คุณแม่และคุณลูกก็แข็งแรงปลอดภัย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งรอไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่ลูกหรือเปล่า อาจจะเป็นลูกคนอื่นก็ได้ครับเฮ้ยตอนนี้รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วต้องนานแค่ไหนนะครับ เป็นห่วงด้วยแล้วก็ ยิ่งรอนานเราก็ เหมือนแบบ ยิ่งคิดไปต่างๆนานา ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่รู้ยังไงไม่รู้ข้างในเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วเขาน่าจะอนุญาตให้เราอยู่แบบข้างในห้องแล้วก็ยืนห่างๆก็ได้อยากดูอยากเห็น อยาก เหมือนแบบมั่นใจว่าข้างในเขาปลอดภัยดีอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ ได้แต่รออย่างเดียว ตรงนี้ครับ หน้าห้องครับ แต่ว่า แปลกนะครับเวลาแบบ เหมือนแบบได้ยินเสียงเด็กหรืออะไรเงี้ย มันเหมือนแบบความรู้สึกแบบ มันบอกไม่ถูกมันแบบมันเหมือนมัน ตื้นตันแล้วมันแบบ เฮ้ยนี่ใช่ลูกเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะรู้สึกแบบนี้แต่พอมันนั่งตรงเนี้ยมันก็อยู่ดีๆความรู้สึกมันก็ เหมือนมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับตอนนี้ก็รออยู่ ที่หน้าห้อง ตื่นเต้นมากครับโอ้ยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับตรงนู้นก็จะเป็นบรรดาแม่ๆที่คลอดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาดูหน้าลูกๆของตัวเองนะครับ เราก็ลุ้นว่าเอ้ยอันนั้นใช่ลูกเราหรือเปล่า เมื่อกี้ดูมีเด็กๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นะครับมานั่งมายืนดูลูก ของตัวเองกันนะครับ นี่ก็รอของผมอยู่ครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงเด็กครับแต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ เฮ้ย อ๋อเสียงเด็ก ใช่ไหมอ่ะ เอ๊แล้วตอนนี้นะครับ เขาเอาใบนี้มาให้แล้วตอนนี้ลูกออกมาแล้วนะครับปลอดภัยแข็งแรงดีแล้วก็คุณแม่ก็กำลัง เหมือนแบบ เย็บแผลอยู่แล้วก็เขาบอกอยู่ใน operating room นะครับโอ้วันนี้เมื่อกี้ปวดหัวมากคุยภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ คุยภาษาอังกฤษ ก็แค่พอได้ นะครับนี่ครับตอนนี้ก็รอดูว่าเขาจะพาลูกออกมาเจอตอนไหนนะครับ แป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับโอ้ยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับเอ้ยอันนั้นใช่ลูกเราหรือเปล่าโอ้ยวันนี้เมื่อกี้ปวดหัวมากคุยภาษาเกาหลีก็ไม่ได้คุยภาษาอังกฤษก็แค่พอได้ โอ้ไม่ร้องไห้แล้วน่ารักนะเนี่ย อย่าร้องไห้นะ ไม่เครียดไม่เครียด เห็นหน้าพ่อหรือยัง <laughs> ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว ซาลังงา ซาลังงา รอรอนะ รอไหมรอไหมอุ้ยรอไหม เป็นยังไงบ้าง เจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหม อ๋อทำไมร้องไห้อ่ะจะเป็นแม่แล้วใช่ไหม
รู้สึก ครั้งแรก รู้สึกแบบนี้ครั้งแรก ไม่รู้รู้สึกยังไง
safety ก็ดีแล้ว แข็งแรง ตอนนี้นะครับ ก็ผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับ กำลัง ย้ายไป น่าจะไปที่ห้อง และตอนนี้นะครับก็แอบออกมาซื้อดอกไม้ให้กับคุณมะม่วงนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยโรงพยาบาลเขาไม่อนุญาตให้ใครเยี่ยมเลยนะครับ ตลอดเวลา น่าจะตลอดเวลาที่พักอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็อาจจะไม่มีใครมาเยี่ยมก็เลยต้องออกมาซื้อดอกไม้ให้เป็น ของขวัญเองนะครับผม อันนี้แปลว่า I love you เจ้าของร้านบอกมานะครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์คุณมะม่วงดีกว่าว่า ได้รับดอกไม้จะเป็นยังไงนะครับ ลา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  ลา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  ซื้อมาจากที่นิวยอร์กนะครับ นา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 
โรแมนติกาย
Congratulations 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 Congratulations
เราไม่พูดสวยมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมาก โอ้ไม่เคยแบบนี้ไม่ค่อย
จะบอก AR บอกไม่เคยอย่างเดียวเลยนะ แหมปีหนึ่งต้องกี่ครั้งหนึ่งปีต้องกี่ครั้ง
ปีต้อง Valentine birthday
โอ้ โอ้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 เยอะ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 
고마워
사랑해요
사랑해
ซาลังนามูซาลังเยอ
ค่ะเธอรักมากนะ ทำไมอยู่อะโรแมนติกไกอะวันนี้
Because I love you ไง เป็นยังไงบ้างครับ
เวลา เวลาคลอดอ่ะ
อืม
โอ้
รู้สึก
น้ำออกก่อนแล้วก็ดึงใช่ไหม
ดึง
แล้วก็ร้องไห้อ่ะ <gasps> โอ้จริงๆอยู่ในข้างอยู่ท้อง
ไม่อยากจะเชื่อว่ามีเด็กอยู่ในท้อง
อยู่ในแถวโอ้ <gasps> โอเค แล้วก็อยู่ดีๆร้องไห้ฉันอ่ะ
ร้องไห้แบบความรู้สึกเป็นแม่ใช่ไหม
แล้วก็รู้สึก <sighs> รู้สึกดีใจด้วย
โอ้ดีใจ
แล้วก็เห็นว่ามาใกล้ๆ
อื
โอ้ทำไม
ม
น่าเกลียดแบบนี้อ่ะน่าเกลียดแบบนี้อ่ะ
<laughs>
<laughs>
เออ
แต่ว่าไอเรียกว่า ซารังาใช่ไหม
อืม
เขาหยุดอ่ะร้องไห้หยุดแล้วก็
อ๋อร้องไห้อยู่แล้วก็พอเรียกซารังอาหยุดเลย
อยากเจอ อยากเจอแม่ด้วยลืมตานิดหน่อย
อ๋อลืมตานิดนึงมาเห็นแม่
แต่ว่าเห็นว่าโอ้ทำไมตาเล็กเกินไปอ่ะ
ทำไมตาเล็ก
ไอ้คิดแบบนี้
แล้วจมูกอะจมูก
จำคิดว่าจริงๆเราใหญ่มาก แต่ว่าไม่ใหญ่มั้งนะ
อ๋อไม่ใหญ่มาก
โอ้น่ารักน่ารัก
อ๋อหน้าเหมือนฉันเหรอ
อ๋อลูกอ่ะ เล็กกว่าคุณนะ
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าฉันว่าหน้าเหมือนคุณนะ
เหรอแต่ทำไมตาเล็กมากเลยอ่ะ
อืม อืม แต่เจ็บไหมอะตอนนี้
อ๋อไม่เจ็บรู้สึกไม่เจ็บเลยค่ะสบายอยู่ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยคือเป็นช่วงที่โควิดนะครับก็เลยผมก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไป ถ่ายรูปด้วยได้แล้วก็ ด้วยนโยบายของโรงพยาบาลนี้นะครับก็ไม่สามารถไปถ่ายรูปด้วยได้แล้วก็ เหมือนแบบตัดสายปกติเนี่ยคนเกาหลีก็จะให้ผู้สามีเนี่ยตัดสายสะดือให้แต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาป้องกันโควิดด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ได้เจอเลยก็ได้ไปเจอเด็กลูกที่
ใช่ค่ะ
หน้าตู้อย่างเดียวเลยครับ
อืม เออน่าสงสารอ่ะ
แล้วก็มารับภรรยานั่งรอรับภรรยา
อืม
ยังไงก็ห่วงภรรยามากกว่า
โอ้
อืม มาชิต้า ยังไม่กินข้าวหิว
<laughs> เยอะใจ
<laughs> อืม มันเคี้ยว
ใช่
โอ้ยังไงสำหรับ EP นี้เราก็จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาดูลูกของเรา
ลูก
เพราะว่าตอนนี้ยังเหมือนยังดูไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มา
<laughs>
ตามติดชีวิตมะม่วงตอนคลอดลูกนะครับผม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้มีความสุขมากค่ะเพราะว่าเห็นได้ลูกแล้วก็
เห็นลูกได้แล้ว
มะม่วงก็ surgery โอเคอยู่ไม่มีปัญหาแล้วก็แข็งแรงด้วย
ก็คือปลอดภัยดีแข็งแรงทั้งแม่และลูก
อืม
หลังจากนี้ก็ต้องแข็งแรงนะ
อืม
ไม่อยากมาโรงพยาบาลแล้ว
ดูแลฉันดีๆนะคะ
ครับ ยังไงเดี๋ยว
อืม
EP หน้ามาดูกันว่าหลังคลอดไปแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง ติดตามกันใน
<laughs>
FatMango Channel นะครับ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน ฝากทุกคนนะครับกด Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็กดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่คนใหม่ด้วยนะครับ คุณพ่อคนใหม่ด้วย